หากภาครัฐนะฮะมีมติมอบหมายให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นผู้รับซื้อไฟฟ้าแต่เพียงรายเดียวบ้านเราจะเป็นระบบซิงเกิลแบบนี้นะฮะ ไปเจรจาหรือไปทำข้อตกลงซื้อไฟฟ้ากับภาคเอกชน นะฮะซึ่งรัฐเปิดช่องให้เอกชนมาร่วมผลิตไฟฟ้าแล้วราคาค่าขายไฟของเขาให้กับการไฟฟ้าเนี่ยสูงกว่า สองบาทห้าสิบหก สตางค์ส่วนต่างที่สูงขึ้นจะถูกผลัก มาอยู่ในค่า FT แล้วกระจายตามหน่วยให้ประชาชนรับผิดชอบแทนยกตัวอย่างอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยรัฐบาลแล้วกันฮะ มีมติ อนุมัติให้กฟผ.เนี่ยไปรับซื้อไฟฟ้าจากเขื่อนไฟฟ้าที่ประเทศลาว มีอยู่สองเขื่อนที่เป็นข่าวเขื่อนหลวงพระบางเขื่อนปากแบงราคาต่อหน่วยที่กฟผ.จะต้องไปรับซื้อเข้ามาขายในประเทศไทยนี่นะฮะหรือจะขายให้คนอื่นแล้วแต่เนี่ย เรา จะไปซื้อของที่แพงกว่าตัวเราไหมฮะ ไม่ แต่กฟผ.ทำรัฐบาลทำราคาเนี่ยอยู่ที่สองบาทแปดสิบสตางค์สองบาทเก้าสิบสตางค์ดังนั้นส่วนที่เกินขึ้นมาจากสองบาทห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดเนี่ยตรงนี้แหละฮะจะถูกผลักมาเป็นค่า FT ต่อไปในอนาคตแล้วพอค่าไฟฟ้าขึ้นเราก็จะโจมตีกฟผ.เลยว่าทำไมคุณเอาเปรียบประชาชนคุณจะเอากำไรอะไรต่างๆเนี่ย แต่เมื่อดูข้อเท็จจริงที่เป็นตัวเลขทางคณิตศาสตร์ณปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าสัดส่วนกำลังผลิตไฟฟ้าของกฟผ.เนี่ยอยู่เพียงแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ตอนนี้อำนาจในการผลิตไฟฟ้าอยู่ในมือของเอกชนกฟผ.เสียอำนาจนี้ไปนานแล้วเราพบว่าค่าไฟที่โรงไฟฟ้า ไอ พี พี ขายให้กับกฟผ.เนี่ยอยู่ที่ประมาณสามบาทกลางๆจากค่าไฟฐานของกฟผ.อยู่ที่อะไหรสองบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์ แต่ของ ไอ พี พี โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เนี่ยนะฮะปรากฏว่าขยับขึ้นเรื่อยๆฮะตอนนี้อยู่ที่สามบาทกลางๆประมาณสามบาทห้าสิบแต่ที่หนักหนากว่านั้นก็คือว่าตอนนี้โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เนี่ย อยู่ในภาวะที่เรียกว่ากำลังผลิตล้นเกินระบบกำลังไฟฟ้าทั้งหมดของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน กว่าเมกะวัตต์ปีมันจะมีจุดจุดหนึ่งนะฮะที่เรียกว่าพีคแหลมเนี่ยนะฮะมันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานาทีหนึ่งของณเดือนเดือนหนึ่งในหน้าร้อน หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้าเนี่ยปรากฏว่ามีพีคที่เกิดขึ้นสูงสุดคือเกิดในเดือนเมษายนปีหกสองเนี่ยประมาณ สามหมื่น กว่าเมกะวัตต์เท่านั้น นั่นหมายความว่าจากยอดไฟฟ้าที่เรามีกำลังผลิตทั้งหมด สี่หมื่นหกพัน ยอดพีคทำได้แค่ สามหมื่น น่ะ มีส่วนต่าง ของ จุดสูงสุดที่เราใช้กับจุดสูงสุดที่มีกำลังผลิตรอหล่อเลี้ยงรอระบบเนี่ยถึงหมื่นกว่าเมกะวัตต์ระบบไฟฟ้าของเราเนี่ยนะฮะ มีประมาณแปดโรงในสิบสองโรงที่ไม่ได้เดินเครื่องเต็มตาม ศักยภาพของโรงไฟฟ้านั้น แต่ได้กินเงินเขาเรียกว่าเงินค่าความพร้อมจ่ายหมายถึงเขาตั้งมาพร้อมและที่จะจ่ายไฟฟ้าให้เรา เราดันไปทำผิดเองว่าเราไม่ใช้ไฟจากเขา เพราะเราช่วยกันประหยัดคำถามที่เราเคยถูกกรอกใส่หัวมาตลอดการประหยัดไฟดีไหมคนไทยใช้ไฟน้อยน้อยลง อ่าไม่ดีแล้วฮะแบบแบบนี้ที่ผมที่เรียนว่า ไอ พี พี เนี่ยไม่ได้ทำงานแต่ยังได้เงินจากการตั้งโรงไฟฟ้ารอ พร้อมที่จะจ่ายให้กับเราแต่เราดันไม่ใช้กับเขาเองเพราะว่าใช้ยังไงเราก็ไปไม่ถึงเนี่ยนะฮะสิ่งที่เขาทำก็คือการผ่องถ่ายอำนาจการผลิตไฟฟ้าเนี่ยไปที่โรงไฟฟ้าขนาดเล็กหรือ เอส พี พี ตามกฎหมายคือไม่เกินหนึ่งร้อยเมกะวัตต์มันมีความคล่องตัวมากกว่าแต่ เอส พี พี มีราคาแพงกว่า เพราะมีการวางเงินประกันกำไรที่สูงกว่า ไอ พี พี ตอนนี้ เอส พี พี นี่นะฮะหนึ่ง มีฐานเขาเรียกว่ามียอดการผลิตไฟฟ้า มากกว่า ไอ พี พี ทั้งๆที่มีจำนวนโรงไฟฟ้าหรือกำลังผลิตไฟฟ้าน้อยกว่า ไอ พี พี ประเด็นนี้มันบ่งชี้สองอย่างนะฮะหนึ่ง ไอ พี พี ว่างงานแน่นอนไม่ได้ทำงาน เพราะขนาด เอส พี พี ยังสามารถดันยอดผลิตตัวเองได้สูงกว่าเนี่ยแสดงว่ามี ไอ พี พี เนี่ย หยุดพักไม่ได้ดำเนินการเครื่องหนึ่งแต่เราต้องจ่ายค่าความพร้อมจ่ายไป ในขณะเดียวกันการผ่องถ่ายการผลิตมาที่ เอส พี พี เพราะมันมีความคล่องตัวมันมีขนาดเล็กกว่าแต่ต้องแลกด้วยอัตราค่าไฟฟ้าที่กฟผ.ไปซื้อจาก เอส พี พี ราคา สี่ บาทต่อหน่วยครับเพราะนั้นคนไทยเนี่ยที่เป็นคนที่ปลายทางจากคอยจ่ายบิลค่าไฟเนี่ยกำลังเขาเรียกว่าถูก ล้วงกระเป๋าทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งบนทั้งล่างทั้งข้างหน้าข้างหลังนะผ่านในสิ่งที่เราเรียกว่าค่า FT นั่นเองครับ สมมุติว่าตอนนี้ต้นทุนของเราเนี่ยอยู่ที่ร้อยบาท แต่หากเราใช้แค่ยี่สิบ แพงไหม อ่าต้นทุนเราร้อยเราดันใช้แค่ยี่สิบ แต่ถ้าต้นทุนเราร้อยแล้วเราใช้ห้าสิบไอ้ห้าสิบจะเป็นตัวหารทันที ทีนี้สูตรแบบนี้ ต้องกลับมาคิดใหม่แล้ว เพราะพอแบบนี้มันอันตรายแล้วเพราะไปผูกกับราคาก๊าซธรรมชาติด้วย แล้วก็ไฟฟ้าบ้านเราใช้ก๊าซธรรมชาติ เยอะมาก นะครับและประเด็นก็คือแต่ก่อนเนี่ยมีหลักคิดว่าทำไมใช้ก๊าซธรรมชาติเพราะว่าเราขุดเจาะได้จากอ่าวไทยบ้านเรา